ขั้นตอนผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ ณ ท่าอากาศยาน Suvarnabhumi ขั้นตอนที่ หนึ่ง ผู้โดยสารสามารถเช็คอินได้ที่เคาน์เตอร์เช็คอินหรือเครื่องคัส กรณีเช็คอินที่เครื่องคัส สามารถตรวจสอบรายชื่อสายการบินที่เปิดให้บริการ ได้ที่ Suvarnabhumi dot airport thai dot co dot th ผู้โดยสารสามารถลงทะเบียนใบหน้า เพื่อยืนยันตัวตนผ่านระบบไบโอเมตริกได้ ทั้งที่เคาน์เตอร์เช็คอินและเครื่องคัส ผู้โดยสารที่เช็คอินที่เครื่องคัส สามารถโหลดกระเป๋าด้วยตนเอง ด้วยเครื่องคับดี ขั้นตอนที่ สอง เข้าสู่ขั้นตอนการตรวจสอบยืนยันตัวตน ผู้โดยสารที่ลงทะเบียนใบหน้า เพื่อยืนยันตัวตน ผ่านระบบไบโอเมตริก สามารถเดินผ่านช่องทางการยืนยันตัวตนได้ โดยไม่ต้องแสดงเอกสาร ผู้โดยสารเดินไปยัง gate โดยให้สังเกตป้าย ผู้โดยสารขาออกภายในประเทศ ขั้นตอนที่ สาม ผ่านขั้นตอนจุดตรวจค้นภายในประเทศ ขั้นตอนที่ สี่ ผู้โดยสารสามารถเดินทางต่อไปยังห้องพักผู้โดยสารตาม gate ที่ระบุไว้ในบัตรขึ้นเครื่อง เพื่อทำการขึ้นเครื่องต่อไป ผู้โดยสารที่ลงทะเบียนใบหน้าเพื่อยืนยันตัวตนผ่านระบบไบโอเมตริก สามารถเดินผ่านประตูขึ้นเครื่อง โดยไม่ต้องแสดงเอกสาร